สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับต้อนรับเดือนพฤษภาคมนะฮะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI TRITON 2.4 GLS Plus เป็นตัวรถปี 2016 นะครับ Plus นี่สำหรับในค่าย Mitsubishi เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวรถกระบะก็จะเป็นตัวสูงนะครับรถสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะฮะไมล์แท้นะครับถ้าเกิดอย่างตัวรถปี 16 นี่อายุตัวรถก็จะเท่ากับว่า 16 17 18 19 20 21 22 รถอายุ 6 ปีด้วยกันคันนี้ไมล์100,000 กับอีก 9,000 โลแท้รับประกัน 100% นะฮะสำหรับมิตซูเนี่ยไฟหน้าค่อนข้างที่สวยมากนะฮะก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับและก็ Daytime Running Light นะฮะส่วนกับตัวตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียมนะฮะสีขาวเนี่ยถือว่าเป็นสีหนึ่งที่คลีนมากนะครับแล้วก็ดูสวยสะอาดสดใหม่นะฮะรถอายุ 6 ปีครับ หลังจากที่เราได้ดูไปนะฮะหรือว่าหลังจากนั้นได้มีการพูดไป สภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยภายในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกท่านจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนแน่นอน ต่อมาเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.4 ลิตรเนี่ยก็จะเป็นตัวไมเวกดีเซล เกียร์ออโต้นะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยมิตซูเนี่ยช่วงแต่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีเป็นตัวเครื่อง 3.2 ลิตรใช่ไหมครับและก็จะลดลงมาเหลือตัว 2.5 ลิตรแต่พละกำลังสำหรับตัวแรงม้าไม่ธรรมดา สำหรับตัวแรงบิดก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับที่เป็นแบบ VG Turbo Common Rail DID แห้งๆเลยครับเดิมๆโรงงานไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะในส่วนของตัวคันหน้านะครับ และก็พวกแบบอย่างตัวแก้มข้างที่ล้อตะเข็บลงมาจากตรงนี้เนี่ย ใสๆเลยนะฮะ สีเดิมโรงงานนะครับน็อตฝากระโปรงนี่ก็ไม่มีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะพวกแบบยางตัวขอบฝากระโปรงอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะฮะถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อ่านลองดูแล้วว่าสำหรับตัวปีใหม่ๆเนี่ยมันมีไหมมันมีอยู่แล้วแน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าตัวรถรุ่นเก่าแบบนี้มันจะถูกถดถอยและกลายเป็นตัวรถที่อยู่ในประเภทรถที่ไม่น่าใช้ตรงนี้คือมันผิดความคาดหวังเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้และฟรีดาวน์ได้แบบนี้เนี่ยหลายๆคนจะคิดคำนึงถึงเลยว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งผ่อนแพงเว้ยเฮ้ยราคาค่อนข้างที่สูงแน่นอนตัดทิ้งตรงนั้นไม่ได้เลยครับทุกอาชีพออกได้ทุกรายได้ออกได้ทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของตัวรถคันนี้ได้ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังตัวเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สำหรับ GLS เนี่ยมันก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ S นี่คือเป็นตัว S สิงคโปร์นะครับมันจะมีเป็นตัว X X กากบาทและก็ S S สิงคโปร์นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องฟังตัวเสียงเครื่องยนต์ก่อนแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมมีเสียงที่ผิดเพี้ยนแปลกไปจากตัวปกติอย่างหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันมีพวกแบบสายพานดังดังแกะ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 ตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเราไม่ต้องดึงตัวก้านวัดน้ำมันดูก็ได้นะครับแต่สำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูตัว body ด้านหน้าไปทั้งหมดแล้วเราก็จะมาดูตัวกำลังอัดของเครื่องยนต์กันต่อนะครับก้านวัดน้ำมันเนี่ยตรงนี้เราสามารถดึงขึ้นมาดูได้เลย ไม่จำเป็นต้องดึงออกมาสุดก็ได้นะครับเราดึงแค่นี้ก็พอเพราะว่าเราจะดูว่ามันจะมีตัวเศษน้ำมันกระเด็นย้อนขึ้นมาไหมหรือว่ามีเป็นตัวไอน้ำมันพุขึ้นมาเยอะหรือเปล่านะครับถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเพราะนั้นตรงนี้กำลังอัดของตัวเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะฮะตัวเกียร์เดิมตัวเครื่องเดิมทุกอย่างคือเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับการ service หรือว่าการ maintenance เนี่ยสำหรับตัวอะไหล่หรือว่าจะเป็นตัว body รอบคันก็ตามสำหรับการเก็บรายละเอียดเนี่ยมีไหมมีแน่นอนครับรอบคันเนี่ยมันจะมีพวกแบบเศษเข็ม รอบคันเนี่ยมันจะมีพวกแบบเศษขนแมวเศษสะเก็ดหินกระเด็นใส่ตามสภาพการใช้งานแต่ตรงนี้เนี่ยเรากล้าพูดได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้เราจะทำให้เป็นตัวรถที่สวยที่สุดสำหรับพี่ๆทุกท่านในวันรับรถไม่แพ้ออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะฮะ daylight ค่อนข้างที่สวยมากเลยนะฮะไททันเนี่ยนะครับไฟหน้าก็สวย daylight ก็สวยนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดตัวไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าอย่างตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเนี่ยมันก็จะเป็นตัวไมเวกนะฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ไมเวกเนี่ยมิตซูก็ถือว่า ขาดไม่ได้ และก็มันไม่ได้มีดีแค่ชื่อนะฮะมันใช้งานดีด้วยจริงๆนะครับสีด้านข้างครับสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ สำหรับตัวล้อครับเป็นแม็กอลลอยแล้วก็ยางเนี่ยมีการเปลี่ยนใส่เป็นตัวยางดันลอปไว้ให้ ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นตัวปี 2017 นะครับแต่ถ้าเกิดซีเรียสเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวปี 2022 ให้เลยเพราะนั้นเนี่ยตัวรถเนี่ยมันเป็นตัวปี 16 ยางเนี่ยถามว่ามันเหลือเต็มไหมก็พอเยอะอยู่พอสมควรนะฮะใช้งานกันได้ยาวๆแต่ถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆนะฮะซีเรียสหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้ก็เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนให้เอาแบบนงเอาแบบไหนอะไรพวกนี้มาคุยกันหน้าร้านได้ของพวกนี้เนี่ยมันคือเรื่องกล้วยๆครับเราสามารถทำให้กับลูกค้าได้อยู่แล้วเรามาคิดหาคำตอบกันดีกว่าว่าเราจะจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ได้พันนี้ให้มันผ่านแค่นั้นเองนะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะฮะตัวหลอดไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED นะครับสวยมาก และก็มือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะฝั่งทางด้านคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับก็จะมีเป็นตัว Smart Entry นะฮะหรือว่าเป็นตัวปุ่มกดนะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับรถตัวสูงแบบนี้บันไดข้างมีมาให้นะครับถ้าเกิดเราไล่จาก step ตัวด้านหน้ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยรอบข้างคราวนี้ก็คือตัวด้านซ้ายและก็ด้านขวาแล้วครับเพราะว่าเราจะดูตัวรถว่ารถคันนี้เนี่ยมันเคยมีการโดนชนด้านข้างมาไหมเคยมีการเปลี่ยนประตูมาไหมนะครับคราวนี้เนี่ยเราเปิดตัวประตูด้านหน้าก่อนเลยครับและสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกคือดึงตัวยางขอบประตูออกมาเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับต้องกลมต้องคมเห็นและชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวรถสีไหนก็ตามสีขาวก็ดีสีดำก็ดีดูแล้วมันก็ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถปีเก่าหรือว่าอย่างตัวรถปีใหม่นะฮะ ถือว่า ถ้าเกิดบอกในเรื่องของสุดๆของมิตซูเนี่ยอย่างหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องตัวการโดยสารนะครับ เบาะที่นั่งตอนหลังเนี่ยหรือว่าตัวเบาะตอนที่2เนี่ยถือว่านิ่มมากๆนะฮะน็อตซ่องในไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับหรือว่าตัวรถไม่มีการโดนชนด้านข้างมาแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดส่วนของตัวด้านหน้าเราเรียบร้อยแล้วฝั่งทางด้านหลังเนี่ยถือว่าจำเป็นต้องดูด้วยไหมจำเป็นด้วยเช่นเดียวกันครับความโค้งเว้าของตัวขอบประตูนะฮะเราอย่าลืมนะฮะไททันไม่เหมือนกับตัวรถกระบะรุ่นอื่นที่มันจะมีการลากยาวลงมาแบบนี้แต่สำหรับตัวไททันเนี่ยมันจะมีความโค้งมนของตัวมันเองนะครับขอบประตูตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันสมมุติว่าอย่างเราดูรายละเอียดกันไปแล้วเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งไปลอง test drive ตัวรถคันนี้กันหน่อยมีลมเข้าไหมประตูมีเสียงไหมประตูมีดังแก๊กไหมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลายๆจุดสามารถดูได้เลยนะฮะตรวจสอบประวัติทุกอย่างได้ทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยตัวประตูด้านหลัง เราก็ดึงเป็นตัวยางขอบประตูดูได้เลยฮะหรือว่าตัวยางกระดูกงูนะครับอาจจะมีแตกๆบ้างเล็กๆน้อยๆสับตัวยางตรงนี้แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เม็ดอาร์คต่างหากที่สำคัญนะฮะเครื่องมีปัญหายังพอทำได้ body รถมีปัญหาทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ถูกต้องไหมฮะ นี่แหละครับคืออย่างหนึ่งที่อันอยากให้พี่ๆท่านได้เห็นว่า ถึงมันจะเป็นตัวรถมือสองก็จริงแต่ในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถราคาของตัวรถการที่เราได้มีการแนะนำหรือว่าบริการกับคุณลูกค้าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ปลื้มใจมาก เพราะทุกๆท่านคันนี้ไม่ได้เสียมาแค่5 บาท10 บาท ราคามันเป็นแสนครับและเราไม่ได้ใช้งานแค่เดือน2 เดือนแล้วทุกอย่างคือจบเลยมันใช้งานในระยะยาวและต่อเนื่องสำหรับในชีวิตประจำวันหรือว่าอาจจะเดินทางในระยะทางไกลในช่วงวันหยุดยาวหรือว่า สังสรรค์กับครอบครัวนะครับล้อหลังนี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวดัมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ไททันพัชนะฮะด้านข้างอยู่ครบนะฮะคราวนี้ตัวด้านท้ายครับพี่ๆครับ ฝาท้ายนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะเอกลักษณ์ของตัวมันเองมีนะครับมันไม่ได้เรียบแบบเรียบยาวเสมอกันแล้วก็ เป็นนูนสันแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นเนี่ยคือมันจะเป็นตัวแบนและเรียบยาวแบบนี้เลยนะฮะส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวกล้องมองหลังมือเปิดเป็นแบบโครเมียมไฟเบรกตรงที่3นะฮะแล้วก็ตัวกันชนท้ายมีให้แต่กันชนท้ายไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวโฉมก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ใช่ All New เนี่ยมันจะมีเป็นตัวไฟทับทิมนะฮะซ้ายขวาอยู่ตรงตัวกันชนท้ายให้นั่นคือเอกลักษณ์อีกอย่างของมิตซูนะครับรถตัวสูงนะฮะก็สำหรับในส่วนของตัวรอบคันครับก็จะประมาณนี้เลยถามว่าสวยไหมอันว่าสวยมากถามว่าน่าใช้ไหมอันว่าน่าใช้มากนะครับสำหรับตัวรถตรงนี้เนี่ยพี่ๆทุกท่านจะได้เห็นกันแล้ว ที่เหลือขึ้นอยู่การตัดสินใจแล้วครับ เราอาจจะใช้แบรนด์อื่นมาก่อนเราอาจจะใช้รถรุ่นอื่นมาก่อนลองมาเปิดใจให้กับตัวรถรุ่นนี้ดูถามว่าอารมณ์อะไรอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยมีอะไรพร้อมเปลี่ยนมีอะไรพร้อมสับมีอะไรให้เราซื้อมีอู่บริการให้เราทำ เพราะนั้นถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งถ้าเกิดเขามองกันว่า อีซูซุ หรือว่าอย่างตัวแบรนด์หลัก2แบรนด์แรกและไล่ลงมาอย่างไททันที่เป็นตัวแบรนด์รองแบบนี้ ไม่ได้หนีห่างอะไรกันเลยครับและเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับส่วนสำหรับตัวภายในนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบภายในมาค่อนข้างที่สวยมากนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ และก็สำหรับตัว หน้ากากเครื่องเล่นเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกที่เป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็ตัวพลาสติกสีบรอนซ์นะฮะจอแบบ touch screen นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอจาก Mitsubishi เลยนะฮะออกห้างมายังไงก็ตัวจอเป็นแบบนั้นเลยนะครับและก็แอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่ dual zone นะครับแต่ถือว่าให้มาเป็นออโต้แบบนี้ถือว่าดีนะครับอันมองว่าแอร์มิตซูเนี่ยถึงมันจะไม่มีเป็นพวกแบบระบบแบบ Coolmax หรือว่า Super Max ระบบ ช่วยระบายความร้อนภายในห้องโดยสารเนี่ยถึงว่ามันอาจจะไม่มีหรือว่าอะไรพวกนี้อันว่ามิตซูเนี่ยแอร์ถือว่าเป็นอีกรถกระบะรุ่นหนึ่งที่แอร์เย็นเลยก็ว่าได้ เย็นมากๆนะฮะ ถามว่ามันเกี่ยวตัวน้ำยาแอร์ไหมมันก็เกี่ยวด้วยส่วนหนึ่งถ้าเกิดอย่างบางคันเนี่ยเป็นตัวรถปีใหม่น้ำยาแอร์ขาดมันก็อาจจะไม่เย็นแต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเราอยู่นะตรงนี้เนี่ยอันก็จะเห็นตัวรถ Mitsubishi เนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอันก็ได้มีการทดลองขับอันก็ได้มีการทดลองดูนะฮะหรือว่าดูตามจุดส่วนต่างๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมิตซูแอร์จะเย็นทั้งหมดเลยถ้าเกิดเป็นตัวรถกระบะนะครับอันนี้สิ่งที่เจอมากับตัวก็เล่าสู่กันฟังได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วก็ที่เสียบ USB นะฮะแล้วก็จะเป็นตัว ช่องต่อไฟนะฮะตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องใส่ของทั่วไปนะครับเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ครับมีโหมด shift up shift down มาให้นะฮะกล้องมองลงมองหลังอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับพวงมาลัยเนี่ยถือว่าสวยอันนี้ยอมรับเลยนะฮะหรูหรามากนะครับมันน่าจะเป็น step ไล่เลี่ยกับพวกแบบอย่างปาเจโร่ครับเพราะว่าอย่างปาเจโร่เนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวรถกระบะดัดแปลงไม่ได้หนีห่างอะไรกันมากมายสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่กับตัวรถกระบะ แบบนี้เนี่ยว่าสวยเลยนะฮะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือมัลติมีเดียนะครับควบคุมกับตัวเครื่องเล่น ส่วนกับฝั่งขวามือเนี่ยคือจะเป็นตัว cruise control ระหว่างตัวเกียร์ธรรมดา cruise control ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ cruise control มีเพราะอ่านเคยมีการเปรียบเทียบไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้แต่ในช่วงระยะเวลาเนี่ยมันคือนานมากแล้วแต่อีกคันหนึ่งอ่ะคือเราขายไปแล้วแล้วก็มีคันนี้เข้ามาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้เลือกใหม่นะครับแล้วก็ Engine Start นะฮะไฟหน้าสามารถปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็ตัวกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวตัว central lock นี่เหมือนเดิมนะฮะจะเป็น central lock แบบ automatic นะครับแล้วก็ตัวลำโพง tweeter คู่หน้ามือจับเสา A คู่หน้านะครับแล้วก็มองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวเบาะเนี่ยยังเป็นแบบ manual อยู่ อันนี้ขนาดเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ไทรทันให้มาเป็นแบบตัว manual แต่ถ้าเกิดถามในอีกมุมหนึ่งนะครับอันว่า manual นี่ดีกว่าไฟฟ้านะ เพราะว่าในเรื่องตัวการดูแลรักษาอะไรพวกนี้ถือว่ามันง่ายแต่คราวนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดครับก็คือความสบายในการนั่ง ตัวเบาะเนี่ยอันถือว่านิ่มมากเลยนะ รถกระบะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดอันได้วัดในความรู้สึกของตัวเองที่เป็นตัวรถมือสองเนี่ยนะฮะอีซูเนี่ยถือว่านิ่มเลยพอสมควรแต่ว่าเป็นตัวพลิกโลกนะครับและก็ถ้าเกิดอย่างไททันเนี่ยโอ้โหนี่ยอมรับเลยว่านิ่มมาก มันนิ่มแบบแปลกๆนะฮะคือมันเป็นหนังกึ่ง PVC อยู่แล้วแหละนะครับแต่ตัวที่นั่งตอนหลังตรงนี้เนี่ยพื้นที่มันเหลือค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตำแหน่งที่นั่งด้านหน้าหรือว่าที่นั่งตอนที่2สามารถโดยสารได้สบายเลยไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทั่วไปอะไรพวกนี้การที่เราดูว่า MITSUBISHI TRITON 4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้คันนี้ออกรถกระบะใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่า ให้ความสนใจ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะพี่ๆทุกท่านเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้คันนี้สำหรับตัวไททันเนี่ยเป็นตัวรถปี 16 อันขออนุญาตบอกราคาเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 559,000 บาท อันย้ำนะครับ 559,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ยอดจัดเนี่ยถ้าเกิดล่าสุดของธนาคารเกียรตินาคินณตอนนี้นะฮะมันจะจัดได้อยู่ประมาณ 580,000นะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีเครดิต ไททันคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ สำหรับคนที่มีเครดิตไททันคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ อันขอ2อย่างโดยเบื้องต้นครับ ขอเพียงแค่มีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ คุณจะเป็นรับจ้างอิสระรับเหมาทั่วไปนะฮะวิศวกรหรือว่าอะไรก็ตามตรงนี้อันจะทำให้คันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของของพี่ๆทุกท่านให้ได้ ตรงนี้มั่นใจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้าไททันก่อนนะฮะเดือนนี้เดือนใหม่แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้คุณจะได้รถที่ดีที่สุดคุณจะได้รถที่สวยที่สุดทุกๆอย่างหน้าร้านคุยกันเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคาหรือว่าส่วนตามจุดต่างๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ติดต่อมาที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวดีไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่และมีคันไหนมาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ